It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่วงที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive in positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนนะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณนั้นเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคนโสดและ skip ข้ามไปยังพลังงานของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ But before we get started ค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานของคนโสดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากใบแรกที่ได้รับเลยนะคะ ก็คือ Eight of Cups นะคะ Eight of Cups ตรงนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่านี่คือคุณค่ะ และมันเป็นการเดินทางของคุณ ที่กำลังจะออกไปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเนาะ จุด A ไปยังจุด B ชีวิตของเราอะค่ะ มันจะมีการเดินทางไปเรื่อยๆ และชาวราศีธนูคะในทุกๆการเดินทาง บางอย่างอะมันอาจจะต้องละทิ้ง แต่เป็นการละทิ้งเพื่อให้คุณอะไปเจอในสิ่งที่ดีกว่า ในตอนนี้เนี่ยคุณต้องละทิ้งอะไรบางอย่างที่มันฉุดรั้ง ที่ทำให้คุณยังโสดอยู่ ที่ทำให้คุณไม่ได้เจอคนที่ใช่ ที่ทำให้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็น นิสัยเดิมๆ mindset เดิมๆ ความคิดเดิมๆ ความเชื่อเดิมๆ หรือว่าคนเดิมๆ ประสบการณ์เก่าๆ บางคนมีปมในอดีต บางคนมีเพื่อนที่ไม่ได้ support ในเรื่องของความรัก บางคนไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นมากนัก คือไม่ว่าจะเป็น แบบไหน อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณยัง toxic และทำให้คุณเนี่ยยังไม่ได้มีแฟนสักทีหนึ่ง คุณควรละทิ้งในสิ่งสิ่งนั้น หรือความกลัวของคุณ เช่นกลัวว่าจะเจอคนที่ไม่ดี จะเจอคนที่ไม่ถูกใจ จะเจอคนที่มาหลอก อันเกิดจากปมในอดีต ใดๆก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องละทิ้งสิ่งเหล่านั้น แล้วก้าวข้ามผ่านมัน ไปยัง right direction ไปยังในเส้นทางที่คุณจะได้สละโสดในอนาคต และควีนเชื่อว่าถ้าในเดือนนี้คุณทำอย่างที่ควีนบอกได้ คุณลองกลับไปสำรวจตัวเองดูว่า เฮ้ย เพราะอะไรฉันถึงยังโสดอยู่วะ มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ฉันทำอะไรพลาดไปไหมฉันมีนิสัยอะไรหรือว่า ทำไมฉันคุยกับใครแล้วไม่เคยรอดเลยมันมีอยู่ค่ะมันมีจุดเล็กๆที่ทำให้คุณยังนกอยู่ ทิ้งมันไป เมื่อทิ้งมันได้ในเดือนนี้ค่ะคุณจะมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเขาอาจจะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงราศีธาตุไฟนะ เขาคนนี้เนี่ยจะเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาจุดประกายและทำให้คุณได้รู้จักกับความรักและความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะคะจะสามารถสานสัมพันธ์ต่อไปได้ในอนาคตจนถึงขั้นแบบเป็นฟงเป็นแฟนได้เลยสร้างครอบครัวอย่างมีความสุขคุณอาจจะได้เจอเขาผ่านการเล่นเกมหรือว่าผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่านโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอาจจะเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนของคุณรุ่นน้องในมหาลัยของคุณหรือเขาอาจจะเป็นรุ่นน้องในที่ทำงานคือไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอ่ะ ก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้คุยกับคนคนนี้ดูเพราะมันมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขมากๆในเดือนนี้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งนะลองไปปรึกษากับคุณแม่ของคุณหรือครอบครัวของคุณดูว่า จะเดทยังไงให้ไม่นกดีหรือจะทำยังไงให้ได้สละโสดดีถ้าหากว่า คุณพ่อคุณแม่ให้คำแนะนำคุณคุณก็ลองนำไปปรับใช้เพราะมันดูแล้วมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวมาด้วยนะคะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยควีนควีนบอกเลยว่ามันไม่แย่นะเว้ยจริงๆมันดีด้วยซ้ำถ้าหากว่าคุณเนี่ยกำจัดสิ่งที่เป็นปมหรือสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้คุณได้มีแฟนสักทีหนึ่งถ้าหากว่าคุณกำจัดมันไปได้แล้วไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดความ perfectionist หรือใดๆก็ตามคุณจะได้สัมผัสกับความสุขในเรื่องของความรักคุณจะรู้สึกตัวเบา แต่มันต้องกำจัดก่อนนะเออกำจัดยังไงลองมาโค้ชกับควีนก็ได้นะคะหรือว่าลองพยายามด้วยตัวเองดูก็ได้นะจ๊ะยินดีมากๆเลยที่จะช่วยทุกคนก้าวข้ามผ่านจุดนี้ให้ได้นะคะต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยมันเป็น Ten of Cups มันคือความสุขมันคือความแฮปปี้ในชีวิตแหละ คุณจะรู้สึกรู้สึก enjoy กับชีวิตแล้วก็ enjoy กับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันมีความหวังที่จะได้สละโสดและถ้าหากว่าคุณ keep คนนี้ไว้ใน ชีวิตของคุณอ่ะคนนี้ก็จะสามารถสานต่อเป็นคนรักที่ดีของคุณได้แน่นอนนะคะทีนี้ก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และทุกคนคะควีนขอฝากงานเขียนของควีนนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะในเดือนนี้จะได้ตีพิมพ์แล้วช่วงปลายเดือนนะคะเป็นนิยายแนวรักแฟนตาซีค่ะเดี๋ยวตีพิมพ์แล้วจะมาอวดนะคะก็สามารถไปทดลองอ่านได้ในเว็บไซต์เด็กดีนะคะ มีลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะเอาละค่ะทุกคนมาดูกันนะคะพลังงานที่คุณได้รับค่ะก็คือ Release your ex นะคะ The time has come to clear your energy ค่ะโอ้ว้าวต้องบอกเลยว่าสอดคล้องกับสิ่งที่ควีนพูดมาเมื่อกี้เลยคือ คุณจำเป็นที่จะต้อง คลีนพลังงานของคุณ ปลดล็อกตัวเองค่ะ ปลดล็อกตัวตนของคุณบางอย่าง ที่มันฉุดรั้งไม่ให้คุณได้สัมผัสกับความรักของคุณค่ะ ตรงนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคุณจำเป็นจะต้องละทิ้งอะไรบางอย่างในอดีตไปนะ ต้องปล่อยต้องเป็นแบบแปดถ้วยอะต้องทิ้งบางอย่างไปเพื่อเริ่มต้นใหม่สู่ความสุขนะคะ ลองไปสำรวจตัวเองดูเนาะ จะเป็นคนเก่าในอดีตประสบการณ์ใดๆก็ตามอะค่ะ ลองดูนะคะ เรากำจัดมันแล้วคุณจะได้พบกับความรักที่เข้ามาหาคุณอย่างแท้จริงนะคะ และ the last one ก็คือนี่เลยนะคะ redirect your thoughts. Focus on what you want to attract in this relationship, not on what you fear will happen นะคะ คุณต้อง redirect คือต้องจัดการความคิดของคุณใหม่ค่ะ คุณต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ นั่นคือความสัมพันธ์ ความสุข การได้สละโสดนะคะ ไม่ใช่โฟกัสที่ความกลัว เช่น วิกลัวคนที่จะเข้ามาเป็นสแกมเมอร์ กลัวคนจะมาหลอกอะไรเงี้ย คุณต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คุณกลัว แล้วคุณจะได้ พบกับความรักที่เข้ามาในชีวิต มันจะดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ ในเดือนนี้งดดื่มเบียร์นะจ๊ะ ไม่เสริมดวงจ่าธนู แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังตังเวอร์ในช่วงนี้นะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you on the next clip video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณพลังงานของเขาและแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ ก็คือ The Emperor ค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้คือ Queen รู้สึกว่าคุณกำลังนิ่งอยู่นะก่อนหน้านี้อาจจะมีใครบางคนที่มีปากเสียง หรือว่ามีการทะเลาะกับคนคุยของคุณนะคะ หรือว่าความเข้าใจผิดบางอย่างที่มันเป็นคอนฟ lict อยู่ แต่คุณมั่นใจว่าคุณน่ะถูกต้องแล้ว ฉันถูกต้องแล้วแหละ เออ ฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉันทำ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ มันก็จะเป็นพลังงานในทิศทางที่ว่าในตอนนี้เนี่ย คุณนิ่งแล้วคุณรอดูอยู่ว่าคนของคุณจะทำยังไงนะคะ คุณจะนิ่งเหมือนกับสักราศีหนึ่งที่คุณทำมา มันนิ่งอ่ะ มันนิ่งแล้วมันอยู่แบบอยู่เฉยๆ แล้วก็รอดูว่าคนของคุณจะเข้าหาไหม หรือว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไง มันดูเหมือนกับว่าคุณต้องการให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหามากกว่าที่ คุณจะเข้าหาเขาในช่วงนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าเออฉันก็เข้าหามาเยอะแล้ว ในตอนนี้ฉันขอพักก่อน ฉันขอพอ ฉันขอแบบอยู่เฉยๆบ้าง ฉันจะรอดูว่าเธอจะทำอะไรเพื่อฉันบ้างไหมนะคะ บางคนในที่นี้กำลังเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลคุณรู้สึกถึง ยุโรปนะคะ อเมริกาสำหรับบางคน but anyway it doesn't matter นะ ถ้าหากว่าคุณเดทกับชาวต่างชาติจริงๆ มันก็อาจจะมีความอึดอัดในเรื่องของระยะทางที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะ หรือความชัดเจนที่ไม่เกิดขึ้นสักทีนึง เพียงแต่ว่าคุณเลือกที่จะโอเคอยู่เฉยๆ แล้วก็รอดู คุณรอดูว่าเขาจะทำยังไงกับคุณค่ะ ในขณะที่เขานะคะเป็นพลังงานนี้ก็คือแปดดาบ แปดดาบในที่นี้เนี่ยเหมือนเขามีความอึดอัดบางอย่างอยู่ คืออย่างที่พูดไปอ่ะ ก่อนหน้านี้บางคนอาจจะมีการทะเลาะกันหรือความเข้าใจผิดกันแล้ว คุณปล่อยบอมไว้ แล้วก็ทิ้งให้เขาแบบอึดอัดใจ หรือเขาอาจจะอึดอัดด้วยตัวของเขาเองอ่ะ เหมือนเขาอาจจะมาคิดอาจจะมาอึดอัด หรือความนิ่งของคุณทำให้เขาอึดอัด มันเป็นไปได้ ที่เนี้ยควีนขยายความต่อมา มันคือ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ Nine of Coin ค่ะ มันเป็นไปได้แบบนี้ว่า อาจจะมีการพูดถึงเรื่องบทสนทนา What are we conversation สำหรับบางคนนะ แล้วเหมือนตัวเขารู้สึกว่าตัวเขายังไม่พร้อมที่จะสละโสด เขาอยากเลือกที่จะ ดูไปเรื่อยๆก่อน เลือกที่จะค่อยเป็นค่อยไป เลือกที่จะเป็นโสดไปก่อน ยังไม่อยากที่จะเป็นแฟนกับใครทั้งนั้น แล้วมันก็เลยทำให้คุณถอยหนี หรือคุณอาจจะไม่ได้พูดเรื่องของ what are we conversation แต่มันมีนัยยะที่เขารู้สึกได้ว่ามันกดดันในเรื่องของความสัมพันธ์ และเขารู้สึกว่าคุณ rush ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเร็วเกินไปสำหรับเขา หรือคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เขาแค่คิดเอาเองว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ ยังไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ มัน rush มันรีบร้อนจังเลย เขาก็เลยรู้สึกแบบมานั่งอึดอัดอยู่กับตัวเอง แต่พอคุณนิ่งคุณเฉย คุณไม่ได้มีการตอบโต้ คุณไม่ได้พูดอะไร คุณ คุณดูหายไปจากชีวิตเขาสำหรับบางคน มันก็เลยทำให้เขาอึดอัดใจ และเขาก็กลับมาคิดทบทวนว่า เฮ้ย หรือจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาจริงๆ เขาเรียกว่าเขาจะตระหนักรู้ได้ก็ต่อเมื่อสูญเสียคุณไป แล้วตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไป เขาเลยรู้สึกอึดอัดใจและรู้สึกอยากที่จะ มอบโอกาส แล้วก็กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีดังเดิม กลับมาคุยกันดังเดิม ยังไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้ แต่ว่าอยากมีเธออยู่ในชีวิต นั่นคือสิ่งที่เขาคิด ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนนี้ล่ะ มันคือ The Lover ค่ะ ควีนมองว่าตัดกันไม่ขาด เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยมีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นไปได้แบบนี้ว่ามีอดีตชาติร่วมกันมา หรือเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอ ใดๆก็คือความสัมพันธ์นี้ยังตัดไม่ขาด เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มจะมองหาคนอื่น หรือคุณ คุณเปิดโอกาสให้กับคนอื่นเข้ามาในชีวิต ก็คือคุณไม่ได้ปิดแล้วอะหลังจากที่เขามีพฤติกรรมประหลาดๆกับคุณ แต่ปล่อยเขาไว้ให้อึดอัดไปเถอะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าคุณนะสำคัญสำหรับเขานะคะ คุณรู้สึกว่า ในเดือนนี้เนี่ยเขาจะมีการตระหนักรู้มากยิ่งขึ้นว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะเอายังไงต่อไป คุณสำคัญสำหรับเขามากแค่ไหน เขาจะมีการตระหนักรู้เกิดขึ้น และเขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าในเดือนนี้เขายังไม่กลับเข้ามา เดือนถัดๆไปเขาอาจจะกลับเข้ามา บางอย่างเนี่ย เวลาคนตกตะกอนมันอาจจะใช้ระยะเวลาที่มันต่างกันนะคะ คือควีนรู้สึกเลยว่า ยังไงก็คือ มันตัดกันไม่ขาดจริงๆ อืม ตัดไม่ขาดเลย ตัดไม่ขาด ยังไงก็ ยังไงก็ต้องได้ไปต่อกันอยู่แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ นะ และอีกนัยยะหนึ่งก็คือชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะคะ ที่ไม่ใช่คนนี้นะ ที่คุณสามารถสานสัมพันธ์และไปต่อได้ ถ้าหากว่าคุณต้องการเนี่ย คุณกลับไปฟังในคลิปของคนโสดนะคะ <laughs> ก็จะเหมาะสำหรับคุณนะคะ ลองดูถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเออฉันแบบเริ่มอยากจะมองหาคนใหม่แล้วอะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ และขอฝากนิยายของควีนงานเขียนของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะจ๊ะ เดือนนี้ตีพิมพ์แล้วสักปลายเดือนนี่แหละควีนคิดว่านะ เดี๋ยวจะเอาเล่มมาอวดนะคะ ฝากไว้เป็นที่ระลึกนะคะ สามารถไปทดลองอ่านก่อนได้ในเว็บไซต์เด็กดีค่ะ เป็นนิยายแนวรักแฟนตาซีนะคะกรุบกริบเบาๆ ครบรสนะคะ มีตั้งแต่ดราม่าไปจนถึงต่อสู้เลยนะคะ ในเรื่องเดียวค่ะ พลังงานของคุณนะคะก็คือ religious factor ค่ะ Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path นะคะ Oh my god ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความรู้สึกได้อีกอย่างว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ twin flame relationship ด้วย โดยคุณเนี่ยอาจจะเป็น divine masculine เขาอาจจะเป็น divine feminine หรือคุณอาจจะเป็น divine feminine เขาอาจจะเป็น divine masculine แต่ตอนนี้คุณกำลังพยายามทำตัวให้เข้มแข็งขึ้น มันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมันอยู่ในช่วงของการ separation กัน และนี่คือกระบวนการของการตระหนักรู้นะคะ คือคุณอาจจะไปตระหนักรู้บางอย่างของคุณ เขาก็ไปตระหนักรู้ว่าจริงๆ แล้วคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา และความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มัน amazing สำหรับเขา ตัดกันไม่ขาดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยไม่น่าจะตัดกันขาดค่ะ และมันยังมีความผูกพันความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอยู่ ดังนั้นไม่จบกันง่ายๆแน่นอนในเดือนนี้ มันจะยังสามารถไปต่อได้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนพฤษภามันจะเป็นยังไงก็รอติดตามใน episode ถัดไปนะคะ ลองไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูค่ะ คุณจะได้สุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักหรืออย่างน้อยก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวมากเกินไปนะจ๊ะ และ this one ก็คือ gratitude ค่ะ You need to be grateful for the love already present in your love life to attract more loveนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องขอบคุณนะ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้งใจสำหรับความรักที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพื่อที่ว่าคุณจะได้ดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตที่มากขึ้นกว่านี้ค่ะนะ ปล่อยให้เขาไปจัดการตัวเขาเองให้เขาอึดอัดใจ เดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์ตัวเองได้ แล้วเขาก็จะตระหนักรู้ว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และมันก็จะมีการกลับมาคืนดีกัน เพียงแต่ในช่วงเวลานี้ที่คุณอยู่คนเดียว หรือว่าคุณคุยกับเขาน้อยลง ก็รู้จักการ gratitude การซาบซึ้งใจนะคะ กับสิ่งรอบข้าง สิ่งที่เป็นปัจจุบัน คุณจะได้ดึงดูดความรักที่เข้ามาในชีวิตอีกนะอ่าและก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นเบียร์ค่ะ ไม่เสริมดวงนะคะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ จะทำให้ดวงของคุณเป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาคุยได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already. But you still watching this? So let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.